สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคนมาเด้อจ้ะ มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้แซ่บๆ นำยายน้อยเลยจ้ะ หลังจากเฮาค้างน้ำยานางฮ้อนเดือดแล้ว เฮาก็สิใส่ปลาร้าลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่ปลาร้าเป็นตอนแบบนี้เลยค่ะ ตีลงไปใส่ในหม้อเลยจ้ะ มาแซ่บๆ นำยายน้อยเด้อ มื้อนี้หั่น ยายน้อยบ่ได้กินแกงหน่อไม้ดนแล้ว มื้อนี้หั่น เมื่อวานนี้ซื้อมาใส่ตู้ไว้จ้ะ มื้อนี้เฮาก็เลยจะมาแกงกินแซ่บๆ <coughs> อากาศก็หนาวแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ดูแลสุขภาพเด้อ ใส่ชูรสลงไปจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะค่ะเนาะ ค้างน้ำยานางเดือดแล้วเฮาก็ใส่อันปลาร้า ใส่เนื้อปลาร้าเสร็จแล้วก็ใส่ชูรส รสดี ใส่ชูรสลงไปหน่อยนึงเนี่ยค่ะ นัวๆ หอมๆ ค่ะ ตีน้ำปลาร้าลงไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เฮาก็จั่งค่อยใส่ข้าวเบือค่ะ ตำข้าวเบือตำบักพริกเอาไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตีน้ำมันลงไปเลยจ้ะ มันจะค่อยนัว ยายน้อยแกงหน่อไม้ ยายน้อยจะบ่ใส่ปลาร้าขวด ถ้าผู้ใดบ่มีจำเป็น เฮาก็ต้องได้ใส่เนาะจ้ะ ปลาร้าขวด แต่ว่าปลาร้าขวดหั้นเพิ่นสิปรุงมาสำหรับตำ มันก็สิออกหวานค่ะ ออกหวานมันก็สิบ่แซ่บ เพราะว่าแกงหน่อไม้เฮาบ่ได้ใส่ความหวานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ หลังจากเฮาใส่ปลาร้า ใส่ชูรส รสดีลงไป ทีนี้เฮาก็จะใส่ข้าวเบือค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ใส่ข้าวเบือ ใส่บักพริกที่เฮาตำไว้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใส่มะเขือพวงนิดนึงค่ะ มีข้าวเบือแด่ แล้วก็มีมะเขือพวงค่ะ พริกตำใส่กัน ตำบุบๆ ค่ะ มะเขือพวงเนี่ยบ่ต้องไปตำแหลก นี่ค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด มาแซ่บๆ นำยายน้อยเด้อ เสร็จแล้วเฮาใส่ข้าวเบือแล้วเฮาต้องคนจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ บ่ซั้นบ่ได้เพิ่นสิติดหม้อเนาะค่ะเนาะ คนเสร็จแล้วทีนี้เฮาก็จะใส่เห็ดค่ะ มื้อนี้เฮาใส่เห็ดขอนขาวจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่ค่ะ เห็ดขอนขาวเฮาลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวใส่เห็ดสักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาจั่งค่อยสิใส่บวบจ้ะ เพราะว่าบวบหั้นเพิ่นสุกไวเนาะค่ะเนาะ เห็ดนี่เพิ่นสิสุกช้ากว่าบวบนิดนึง เฮาก็สิใส่ ยายน้อยจะใส่เทื่อละขั้นตอนเด้อจ้ะ ยายน้อยจะบ่ใส่พร้อมกัน เพราะว่ายายน้อยจะบ่กิน เป็นคนที่บ่กินบวบไอ้เละจ้ะ ยายน้อยจะกินพอสุก นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาทิ้งไว้จักพักหนึ่งแล้วเฮาก็สิใส่บวบค่ะ มาแซ่บๆ นำยายน้อยเด้อ มื้อนี้หั่น โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก ใส่เห็ดพักหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่บวบจ้ะ ใส่บวบลงไปเลย บวบชิ้นใหญ่ๆ เลยค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ มาเด้อเพื่อนๆ เมืองนอกเมืองนาหามากินนำยายน้อย โอ้ ตายตายตาย ยายน้อยก็บ่ได้กินดนๆ ละแกงหน่อไม้ก็ได้ จนว่าเบิดฝุ่น จนว่าเกี่ยวข้าวแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ยายน้อยอยู่กรุงเทพฯ เนาะ ยายน้อยก็บ่ค่อยมีบ่อนซื้อจ้ะ ซื้อมันก็ซื้อ มันบ่ได้หน่อไม้สดแล้ว ยายน้อยก็เลยบ่อยากกิน เมื่อวานนี้ไปตลาดจ้ะ เจอหน่อไม้สดค่ะ หน่อไม้เพิ่นต้มมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลย โอ้ย แกงแซ่บๆ จักบาทค่ะ สุดยอดเลยเพื่อนๆ เอ้ย ขั้นตอนสุดท้ายทีนี้เราก็จะใส่ผักเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ โอ้ย ผักเราก็ใส่แบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย น้ำบ่มีเพื่อนๆ เอ้ย มีน้ำสดอยู่บ่บาดนี้ น้ำบ่มีเลย เสร็จแล้วจ้า มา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  กินนำยายน้อยเด้อ แซ่บๆ โลดมื้อนี้หั่น